สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ เราจะมาตามความฝันของแม่วานนะครับพี่น้องครับ แม่ได้ยินข่าวว่าแม่วานฝันดีงวดนี้นะครับพี่น้องครับ เราก็เลยได้มีโอกาสมาตามครับพี่น้องครับ ตามแม่วานคนฝันแม่นนะครับ ครับ เราติดตามไปในกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆ เราจะมาตามความฝันแม่วานในกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ถึงบ้านแม่วานแล้ว สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแม่วานแล้วเนาะครับ วิถีเรียบง่ายนะครับพี่น้องครับ มาตามแนวทางที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ครับพี่น้องครับ ได้ข่าวว่าแม่วานนี่ฝันดี ฝันเด็ด สามตัวตรงๆนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเฮาก็ได้ข่าวแล้วก็ต้องรีบไปรีบมาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่วานครับ
สวัสดีจ้า
ครับ โอ้ย มาได้ยินข่าวว่าฝันดีไหมคุณแม่
โอ้ย ก็ว่าฝันนั่นล่ะ จะมาตีกันได้ <laughs> ในความฝัน
ก่อนสิไปเรื่องตัวเลข เดี๋ยวให้แม่วานนี่เล่าให้ FC ฟังแหน่จักหน้อยหนึ่ง เพราะว่า FC ฝากขอมาหลายได้
สิเอาแบบใดเนาะ
ครับ เอาแบบใดก็ได้คุณแม่
จะมันสิม่วนนะ <laughs> หวัดดีจ้า ยายวานเด้อนี่จ้า สิมาลำสมุดน้ำตามท้องเรื่องเป็นแม่พญาแม่พระเวทแน่น้อยหนึ่ง
ครับ
คันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผู้นักปราชญ์ผู้มีความรู้หลายๆ เด้อจ้า นางเมืองเจ้าผุสดีตนยา คันได้ยินจังสันใจสะท้านหวั่นไหว พระนางบ่ได้นิ่งอยู่เฉยเมย ก็จึงเผยวาจาต่อนางมาทีน้อย ดูลาลาเวสสันดรลูกแม่ ทั้งมาทีพำพร้อมฟังถ้อนแม่สิจา คันลูกเว้าจังสันมันผิดฮีตของหลังเด้อน้อง ละมันที่เป็นบาบังบาปกรรมที่น้ำตอง ละมันที่เป็นบาปของในสงสารก็กายตายเกิดนับจากบ่ได้แสนที่ใจกะบ่สูญ เพราะว่าพ่อแม่นั้นบุญมากเหลือหลาย อุปมาคือเสือแม่นที่เป็นสัตว์หาย เสือกะบอกเคยขาบุตรกินลูกมีแต่หาหมูเนื้อมาเลี้ยงลูกตน คนเฮานี่กะปุ่นเปรียบคือเสือเมื่อลูกขึ้นคัดคำกระดาษตีทั้งเขียน ตีเขียนนั้นอยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้หนีความเลว อย่างได้ลงมือเขียน การตีเขียนก็จำใจเอาแสใจ ตีลูกแต่ละครั้ง คือเขียนหน่วยมโนเมแล้ว ให้เจ้าคิดที่ทวนเรื่องเก่าที่เป็นมา ตอนขับลูก นี่พาลา ว่ามันเป็นอย่างแท้ ใจจริงแท้มันด่าพ่อแม่ บอกที่คิดจังสัน พอเกี่ยวทอเล็บมือ ที่มันเป็นจังสันกะย้อนบาปปางหลัง มันคงเป็นบาบังเก่ามา น้ำลัง
โอเคแล้วคุณแม่
บัดนี้ เมื่อเว้นแล้วเมื่อกำเกียงอ้อยห้อย แม่เจิญสองอ่อนหอย เมื่อบานสืบนคร
โอเคครับโอ้ยตบมือสดๆครับ
ลูกแม่
ตบมือสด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 
ชาลีหน่อยกับแก้วกิ่งกันหาลูกสีไล่สองล้าแม่นไปสิมาเลี้ยง ปู่ย่าเจ้ากะเท่าแก่ทั้งสอง
ครับพี่น้องครับ หลังจากที่ว่าได้เล่าให้เราได้ฟัง มันม้วนนะครับพี่น้องครับตามตัวเลขตามความฝันของแม่ว่านเลยเอาให้แม่ว่านโอ้สู่ FC ฟังหน่อยว่าแม่ว่านฝันจังไงเนี่ย
โอ้ยแต่วันที่4ขึ้นวันที่4เวลายายฝันมีเสียงมีแต่เถียงแต่บ่เห็นคนดอกเพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
อืม มาบอก
ออกตัวใดสิถามเขาเพิ่นว่าออก22อ้ายมันออกเฮ็ดจะได้ล่ะว่าสิในความฝันเลยตื่นขึ้นมาคิดเบิ่งแล้วอะมันฝันตัวนี้
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> ก็เลยว่าอย่ามาตัวอีกเด้อว่า
ตัวเอง
<laughs> คิดเบิ่งแล้วมาคิดเบิ่งที่ทวนละอ้าวกูฝันในตัวว่า
โอ
ก็เลย้ว่าคิดว่าผู้หญิงบอกเนาะแต่เพิ่นบอกกับ22ละยายก็เลยตีว่า422
เป็นซีนี่มาแต่ไสคนนี้
คือว่าผู้หญิงไหมก็เลยว่าผู้หญิงก็เลยตีเป็น4แต่เพิ่นบอกสองตัวละว่า22
ยิ่งตีเป็นซี อืม ครับ
นะเพิ่นว่ามันออกแล้วเพิ่นว่าเต็มที่แม่นคือแต่ก่อนบ่แล้วก็บ่
มันมาออกแล้ว มันมาตะโกนบอกอยู่ไกลๆ
ตะโกนบอกเพิ่นว่าเลขมันออกแล้วเด้อเพิ่นว่าออก22สิถามเพิ่นออกตัวใด
ครับ
ออก22เพิ่นว่า
อืม
โอ้ยออกเฮ็ดจังได๋ล่ะว่าสิในความฝัน
ครับ ครับ
ก็เลยหูเมื่อขึ้นก็เลยเขียนไว้ก่อนถ้าไม่ได้สิลืมกันคือแต่ก่อนน่ะโป๊ะเลยล่ะ
โอ้ทำฝันแบบนี้แสดงว่า
เพราะว่ามันฝันงวดมันออก662นะเพราะกะว่าเลขมันออกแล้ว
ครับ โอ้ฝันมีผู้หญิงมาบอกคือกัน
ตอนนั้นก็มีแต่เทียงแต่มันผ่านมาแต่งวดมันออก662ล่ะเลขสามตัว
อืม ครับ ครับผม
ก็มีงวดที่3นั่นเพิ่นบอกว่า743
โอ้ย
มันก็ออกที่3
เป็นผู้หญิงมาบอกคือกัน
วันนี้ก็น้องนั่นก็มีแต่กระซิบเนาะ
743 มีแต่กระซิบอย่างเดียว
นี่มางวดนี้แหละเพิ่นว่ามันออกแล้ว
โอ้ตัวนี้บ่มีกระซิบแล้ว
บ่นี่เสียง <laughs> เสียงบอกเลย
วันนี้มาตะโกนบอกคือ โอ้บอกว่าเสียงคือที่เฮาถูกมาแล้ว
จ้ะคือเคยถือ
อืม เป็นสองสามงวดเนาะ
มันจากงวดละหลายงวดอยู่
ครับแต่ก็มาฝันมาตะโกนบอก
เพิ่นว่า
ลักษณะเดียวกันนี่
มันออกแล้วเพิ่นน่ะเลขมันออกก็เลยได้ถามตอบเพิ่นออกโตได้เพิ่นว่า22
โอ
ว้าย้ออกเฮ็ดจังได๋ล่ะว่า <laughs> จังซี่คิดเนี่ยบ่คิดตีตัวแล้วความฝันเลย
ครับ
ก็เลย
ตื่นขึ้นมาเลยจดไว้เลย
จดไว้ก็เลยย้ายว่าเสียงผู้หญิงเนี่ยคันสิตีเลขสามโตก็เลยว่าเอา4ใส่
422เลย
422
อืม
ไอ้ซะละใจสิแม่นบ่แม่นก็บ่ฮู้แล้วในความฝัน
แล้วก็หลังจากคุณแม่ฝันแล้วก็มีว่า ฝันตรงกันกับผู้ที่ว่าขายของบอกเลย
เออ
ลองโปรดสู่
ผู้ขายของนะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันว่าหวยมันออกก็ยายก็บ่ฮู้นะว่าเลขเพิ่นสิคือกันคือของยายเนาะว่าหนูฝันจังซี่มันสิออกบ่ยาย
ฝันว่ามีคนมาบอกคือกันบ่
เพิ่นว่ามันออกแล้ว
ฝันว่ามาออกแล้วคือกัน
เออ เพิ่นได้สองโตเพิ่นได้74แล้วก็เลขสามโตเพิ่นก็ได้422คือกันกันแล้วยาย
โอ้จังได๋จะบังเอิญตรงกันเลย
แต่ว่ายายหนึ่งเพิ่นก็ฝันแม่นได้เพิ่น
แม่นคือกัน
เพิ่นก็ออกรถออกเรือเพิ่นก็ได้เงินเลี้ยงเองส่งงวดรถเพิ่น
โอ้โห
ยายนี่นะมันตรงกันกับยายอันนี้ฝัน
เพิ่นมาขายของบ่ครับเพิ่นจังได๋
ขายขนมขายหยังตลอดดนๆแล้วสิแวะมาบ่แม่นคนนึงดอกคนนึงอีก
เพิ่นว่าฝันมีคนมาตะโกนว่า
ตัวนั้นเพิ่นว่าออกแล้วคือกันเพิ่นมาเว้าเป็นสั้นๆอยู่ว่าหนู <laughs> เพิ่นสั้นว่าหนูฝันอีกทีมันสิออกอีหลีบ่พุ่นนะบ่ฮู้เด้อในฝันเนาะ
จังได๋จึงมาตรง
เออมันตรงกันนะ
เพิ่นบ่ฮู้ว่ามีวันฝัน
เออบ่ฮู้ว่ายายฝันจังซี่ดอก เพราะว่ายายบ่ทันได้บอกไผนะบอกแต่หมู่เพิ่นอยู่นำกันอยู่บ้านนี่
โอ้โหสุดยอดเป็นเรื่องบังเอิญอีหลีครับพี่น้อง
แล้วมันหาแต่ผู้เว้าให้เขาฟังกับผู้เขามีเงินเขาก็ซื้อไว้แล้วล่ะบ่พลาดเพิ่นได้หลายแล้วหลักร้อยขึ้นละ เพิ่นเคยได้เนาะเพิ่นก็ฝันเกี่ยวคือกัน
ฝันเกี่ยวคือกันตัวเดียวกันบ่คุณแม่
เพิ่นมันเพิ่นได้อิหยัง62นี่หยังละมันก็มีสองมีหยังติดอยู่
โอ้
แต่เพิ่นน่ะเพิ่นมัก322
322แต่คุณ
เออยาย
คุณแม่ว่านี่ได้
422
โอ้ครับพี่น้อง
มันก็คล้ายกันมาหมดเนาะ ปกติ
สามเทื่อสามหม่องเนาะ
เออ
เป็นกันฝัน
ก็เว้าสู่กันฟังแล้วก็เพิ่นมีทุนเนาะเอาก็เอาไว้ไปสิ
บังเอิญเนาะ
เออเท่านั้นละของฝัน
หลังจาก
มันฝันเป็นจริงก็ได้ตัว
หลังจากเขามาตามไปงวดก่อนเนาะหลังจากหันนี้
ก่อนมันก็บ่
วันที่ 3 ตอนเราขับโค้งแต่ว่า
มันก็บ่ถืก
บ่เข้านะครับพี่น้องครับแต่ว่าเฮาก็มาเป็นอีก วันที่ 4คุณแม่ก็ฝันเลยเนาะ
ฝัน
คนมาตะโกนบอก
ก็คิดว่าพูดละวันที่ 16พุ่นละบ่ได้คิดว่าเล่าละนี่หยังดอกคือว่า
ปกตินี่ถ้ามีคนมาตะโกนบอกเขา
มันสิเข้า
บ่พลาดหน่อยแฮงครับพี่น้องครับหลังจากบางงวดก็มีกระซิบแต่มีกระซิบนี่อาจ
กระซิบมันบ่ค่อยถูกแหมแต่ว่าคันว่ามันออกแล้วนี่
ออกแล้ว
สิแม่น
เป็นเม็ดเป็นหน่วยเลย
เออเต็มเลยละ
โอ้พี่น้อง FC ครับขอไปตามดีใจแห้งเลย
แต่ว่ากระซิบเนี่ยมันบ่ค่อย มีแต่ฮ่าฮ่า
อ่าฮะ แต่ก็ดีตะโกนบอกออกแล้วนี่
ตะโกนบอก
ตะโกนบอกออกแล้วเนาะ
ว่าออกแล้ว
ครับพี่น้องครับ
ออกแล้ว 22ว่า
เป็นเรื่องที่บังเอิญ
แต่พอยายพอตีใส่ว่าคนเสียงผู้หญิงเนาะเลยตีเอา 4
เป็นที่
422
เราดันบังเอิญมาถือกับแม่ค้ามาขายขนม
เออ กับความฝันเขาอีก
กับความฝันเพิ่นอีกครับพี่น้องครับ
เราสู้กันฟัง <laughs> เอาตรงกันเนาะ
โอ้ 422คือกัน
เออที่เพิ่งบอก
โอ้ ทั้งที่เฮาบ่เคยรู้มาก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
บ่เคยฮู้ แต่บังเอิญเพิ่นมาขายของมาเว้าสู่ฟัง
ครับ ครับ
เออวันนี้ก็ว่าเอ้าสมมุติถือกันก็เลยย้ายเนาะ
วนอีกรอบนึงเนาะ คุณแม่ฝัน มีคนมา ตะโกนบอกว่าเลขออกแล้ว
จ้ะ
ก็ได้ยายได้คุณแม่
22 2 2
เลขที่ออก422
โอ้กระดอกตัวนี้แล้วก็
โอ้
ว้า
ตัวเลยนะครับคุณแม่เนาะ
กระดอกตัวนี้แล้วก็ เอาอะไรละ
สุดยอดครับพี่น้องครับ
มันมา
ขอให้มันมานี่เลยครับ
เอ้ยมันเฮงๆปังๆเด้อ
เอาสรุปอีกครั้งหนึ่งเรียกว่า
ถ้าออกว่า422
เอ้ย สุดยอดมากเลยพี่น้องครับ
ไอ้มันมาเนี่ย
เอาตอนนี้ขอให้ไม่ว่ามีข้อนี้ที่นะครับผม
เห็นได้อีกละ ให้มันเฮงๆเด้อยิบซี่สุปูทุกคนลูกๆหลานๆ
ครับ
กะ ขันมักกับ เอากันบ่มักกับพานจังได้ก็ให้เฮงๆปังๆ
ครับ
ไปใส่ก็ให้มีเงินเต็มกระเป๋าตลอดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง
ครับ
มีแต่ความสุขความเจริญในอนาคตข้างหน้าก็ให้ราบรื่นคิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนาทุกอย่างจ้าตุ
ครับ
เสียงโตเสียงดวงกับมันเฮงๆ
ครับที่เราอยู่ที่จังหวัดขอบคุณคุณแม่วานนะครับพี่น้องครับที่มาให้แนวทางเอากระโปด ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อ
เอ้ย
เฮาเองก็บ่ฮู้ว่าเลขเกิดตัวใดแม่วานก็บ่ฮู้ว่าตัวใดเกี่ยวตัวใด
มันก็บ่ฮู้
แต่เราก็ฝันเป็นแนวทาง
ฮู้
แต่ก็ FC นะพี่น้องครับสมัครพี่น้องก็ตามบ่มักพี่น้องก็ผ่านอย่าว่ากันเนาะคุณแม่เนาะ
บ่มักก็ผ่าน จ้าจ้า
มันบ่ฮู้คือกัน ครับ
ก็ความฝันเนาะ
ที่ขาดบ่ได้ก็คือ FC นะพี่น้องครับที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเบิ่ง
ก็ความฝันนี่
นะครับ
ความฝันนี่บ่เป็นตาหน้าเสือ บัดเม็ดโกดอะตดอยู่ก้นมาเหม็นได้อยู่ดัง มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
เออ มันกันยังว่าตัวกันไม่ถือก็โอ้ย เป็นบุญอะไรละ
แม่นครับเอา เลขถ้าเลขออก422นี่คุณแม่จะดีใจยังไงเนี่ย เอ้ยขอบคุณแม่วัน หลายๆครับสวัสดีครับผม
เออดีจ้า